เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ คณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนระดับพื้นที่ภาคกลาง ประจำปี 2567 นำโดยดร.ลำพึง ศรีมีชัย และนายสันติสุข สันติศาสนสุข คณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงานจังหวัด อำเภอ และชมรม TO BE NUMBER ONE ในพื้นที่ภาคกลาง ได้เดินทางไปยังเรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและเก็บคะแนน โดยมีนายชำนาญ เล็กสกุล ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร สมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมคณะทำงาน TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดสมุทรสาครให้การต้อนรับ โดยตอนนี้ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำจังหวัดสมุทรสาครนะคะ อยู่ในลำดับต้นแบบระดับเงินปีที่ 3 ถือว่าทำผลงานได้อย่างดี และอยู่ในลำดับต้นๆของกลุ่มเรือนจำด้วยกันด้วย วันนี้ทางเรือนจำจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ได้จัดบูธแสดงนิทรรศการผลงานของผู้ต้องขังได้อย่างน่าสนใจ รวมทั้งยังมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตด้วย ซึ่งทางคณะอนุกรรมการนะคะได้ให้คำชื่นชมผลงาน TO BE NUMBER ONE เรือนจำสมุทรสาครในหลายด้าน ทั้งความมุ่งมั่นตั้งใจรักษาผลงานได้ดี และชื่นชมฝีมือของผู้ต้องขังที่มีความสามารถในหลายด้าน ซึ่งก็อาจจะมากกว่าคนที่อยู่ด้านนอกด้วย เนื่องจากได้มีการฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้ต้องขัง ได้มีวิชาชีพติดตัว รวมทั้งภารกิจหน้าที่ของ TO BE NUMBER ONE เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร ก็เป็นที่ชื่นชม และมีส่วนช่วยให้เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร ปลอดภัยจากยาเสพติด และมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้กับผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่องค่ะ